ปาดกกม่วงอยู่กลางป่าอยู่ค่าเด้อครับ ปลูกไว้จนลืม เนี่ยจ้าเพิ่นบัวพอเห็ดเพิ่นเลยว่าบักม่วงจะออกมากกว่านะนี่ โอ้หลายหมากอยู่ครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสาม โอ้ต้นน้อยๆสิบสามหมาก อือ โอ้ สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดแม่นบ่วะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง อันนั้นบอกสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าหมากครับ โอ้ แน่นอนพันธุ์หยังบ่จำบ่ได้ครับเนี่ย หน่วยเป็นที่ไร จำชื่อพันธุ์บ่ได้ ก็ในป่ายูคานี่ที่ปลูกไม้ป่านะครับก็ไม้ผลเนี่ยสลับกันเลยครับ ก็เป็นย่างละหาอะไรนะย่างพะยุงนะนี่พะยุงนะครับพะยุง แต่ว่าขายไม้ยูคาไปมันก็จะปั๊มทับลงกับ ไม้หักอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดไม่ได้อยากได้เงินนะครับก็เลยต้องอย่างนั้น นี่ซุ่มรอดการรอด ตะเคียนทอง พะยุง ไม้แดง มีหอดบักม่วงป่า โอ้มัน ม่วงหิมพานต์ <coughs> พะยุง ยางหน้าก็มีนะครับ เอาออกไป ข้างนอกก่อน เอาปล่อยมันก็น้ำมาไว้เถอะ น้ำคลอง อึ๊บ บักเขียบเป็นหมากวะนี่ เออ เห็นแล้ว โอ้มันเบอรี่คือเบิดโอ้ยังมากินก็กินเบิดคักแต่นี่ ปาด ดกเต็มต้นเลยปาดยังมากินได้ครั้งเนี้ยเถอะ ปาดมันเบอรี่ดกๆครับบ่เหลือจักหน่วยเลย ปาดว่าจะมา <laughs> บ่ได้กินเลย ปาดกินได้เบิดคักเนี่ยแท้ ก็หลอกแล้วก็แต่เนาะ โอ้ผักหวานรอด นี่รอดอยู่เด้อ รอดอยู่แต่บ่ใหญ่ อ่าโอเคครับ